คนที่พูดหรอก ไม่เกินกาไม่เกินตายหรอก หลวงตาถึงบอกว่าการภาวนาตามความเพียรเนี่ยหลวงตาไม่เป็นรองใครในจักรวาลในโลกนี้ ไม่ว่า สมัยพุทธกาลปัจจุบันหรืออนาคตไม่เกินตายเพราะฉะนั้นไม่เกินนี้ ถึงกล้าพูดว่า ไม่เป็นรองใครเรื่องทำความเพียร นะ หลวงตาบวชใหม่ๆหลวงตานั่งไม่สงบ ก็เลยเปิดธรรมจักร ทำนองอินเดียเปิดฟัง คือมันไม่สงบเลย นะ ก็เลยหาวิธีทำยังไงเนาะอยู่บนเขาคนเดียวนะ ก็เลยเปิดธรรมจักร เปิดแบบวนไปวนมาหน่อยนะเปิดไว้ก็นั่ง รู้สึกว่าแค่ฟังธรรมจักรนะ เคยเคยฟังไหมทำนองอินเดียนะ อีรังโกปนะพิกเวนะแล้วก็มีเสียงโอ้ หลวงตาทำไมถึงร้องไห้ทำไมถึงนั่งได้ เพราะเรารำลึกถึงพระพุทธเจ้า นะ รำลึกเลยใจนี่น้อมรำลึกไป น้ำตานี่ไหลเนี่ยขนาดพูดเนี่ยน้ำตาจะไหลนะเพราะระลึกถึงท่าน ท่านลำบากกว่าเราพวกเราเยอะแยะทรมานตัวเองนะนี่รำลึกไปกว่าจะมาตรัสรู้ได้ น้ำตาไหล นั่ง เชื่อไหมว่านั่งจนลืม จน